วันนี้เรามาทำเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆนะคะ ขนมขนมปังโอวัลตินนะคะนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมี กล้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะ แล้วก็ทำแบบทานง่ายๆเนาะเป็นขนมหวานนะครับ แล้วก็ดีดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ อันนี้เรามาลงมาทำแล้วก็เอาจะเอาแค่หนึ่งพอหนึ่งซองแต่เราจะไม่ใส่นมนะคะ ไม่ใส่นมจ้า เราจะไม่ใส่นมนะคะ อันนี้เราก็ เราจะตัดไปเลยค่ะ ไม่ใส่นมนะจ้า นี่เราก็เทลงไปเลยนะคะ เอาแค่หนึ่งนะคะ เพราะในนี้เขาก็มีนมอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้โฆษณาสินค้านะคะ อันนี้เราจะทำเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ ค่ะ เพื่อสุขภาพเราเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมากดน้ำตรงนี้นะคะ มากดน้ำนะคะ เราใช้น้ำร้อนนี่เลยจ้านะคะ เรามากดนี่ค่ะ กดลงไปเลยนะคะ นี่กดไปแค่นี้ กดไปอีกนะคะ นี่แค่นี้เราก็ได้อ่ะเมนูที่ตามต้องการแล้วนะคะ นี่แค่นี้น้ำเฉพาะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ พอแล้ว เราก็หันเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาทานนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ชงนะคะ ถ้าเราลองชิมก่อนนะคะว่าหวานหรือไม่หวานนะคะ เราทำกินเองง่ายๆเนาะ กินเองง่ายๆนะคะ อืม เราก็จะเติมน้ำตาลออกไปสักนิดนึงนะจ๊ะ น้ำตาลนะคะ เราก็เติมไปนะคะ อันนี้เราก็ ใช้น้ำตาลนี้นะคะ เราไม่ใส่นมนะ ก็ประมาณสักสองช้อนนะคะ พอแล้วค่ะ แล้วเราก็ชงต่อไป นี่นะคะ เห็นไหมคะ ได้เมนูง่ายๆ แล้วไม่ต้องใส่นมด้วย นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ขนมปังนะคะ เราก็เอาจะมาตัดออกนะคะ ตัดออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเอาขนมปังนี้ออกมาจากตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่นั่นไปแล้วเราเดี๋ยวไปจิ้มเอานะคะ ไปจิ้ม จิ้มนมนะคะ จิ้มเนี่ยนะโอวัลตินนะคะ ที่เราชงเอาไว้นะคะ เป็นเพื่อสุขภาพนะคะ เราก็ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปหั่น ให้กินแบบง่ายๆ นี่นะคะ แล้วเราก็ไปนั่งทานได้เลย เป็นมื้อเช้านะคะ หรือมื้อกลางวัน มื้อเย็นก็ได้นะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้ออกไปมันตกกับพื้น นี่ค่ะ ขอโทษนะคะ ไปโดน ทำให้ นี่ แบบง่ายๆ เราก็กินแบบง่ายๆเนาะ ไม่ต้องไปยากนะคะ เห็นไหมคะ เราจะ นะคะ นี่นะคะเราก็เอานี่พร้อมเสิร์ฟมีกล้วยหอมด้วย นะคะพร้อมเสิร์ฟมีกล้วยหอมด้วยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็ได้อาหารมื้อหนึ่งแล้วนะคะ อาหารง่ายๆนะคะ เพื่อสุขภาพด้วยนะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก็อาหาร สำหรับตัวเราเองนั่นแหละค่ะถ้าแบบว่าไม่เข้มข้นนะคะ เราก็อยากจะให้เพิ่มน้ำก็เพิ่มได้อีกหน่อยนึงนะ แค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่นมพอแล้วเพราะไม่ชอบนมมาก นะคะสำหรับคนที่ชอบใครชอบก็ใส่นะคะเพราะในตัวของเขาเขามีมีนมนมอยู่แล้วนะคะเขาจะผสมนมมาอยู่แล้วนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเป็นอาหารนะคะ ง่ายๆนะคะมื้อนี้นะคะ อาหาร ไอ ขนมปัง จิ้มโอวัลตินนะคะกล้วยหอม และเป็นอาหารง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันได้เลยจ้าเพื่อสุขภาพของเราเองนะคะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ